ก็คืออย่างนี้ครับ เดี๋ยวเราจะต้องวาดเหล็ก ที่ ได้ขนาดที่เวลาเราตัดทีเดียวเนี่ยมันจะ มีความหนาแล้วก็ปีกตรงนี้ออกมาด้วยนะครับ ทีนี้ตัวนี้ก็คือแบบไม้ที่เราทำ เรียบร้อยแล้ว ก็เช็คนิดนึงนะครับว่าตัวไหน มันยังไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับ ก็ ขัดแต่งอีกทีนึง เพราะว่าอันนี้ผมก็เอาประกบกันแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงเราเจาะรูแผ่นเหล็ก แล้วก็ สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาทำรถกันต่อนะครับ ในวันนี้ผมจะนำเสนอเกี่ยวกับการทำ body นะครับ ก็คือ งานของงานเคาะปะผุเนี่ยแหละครับ ก็คือวันนี้ผมจะตัดในส่วนของงานเคาะขึ้นมาให้ดูว่า มันมีวิธีการยังไง ก็วิธีการที่ผมทำเนี่ยก็คือได้ดูมาจากตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับ แล้วก็ใน YouTube นะครับ ส่วนของในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะเรียกว่า matelshaping นะครับ หรือว่า metal forming เผื่อเพื่อนๆเนี่ยดูคลิปผมแล้วก็ ไป ศึกษาเพิ่มเติมต่อนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยก็ยังไม่เคยทำเลย ต้องเรียนตามตรงว่ายังไม่เคยทำเลย อันนี้จะเป็นครั้งแรกในการทำงานเคาะขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ก็จำมาจากเว็บไซต์ต่างๆทั่วไปนะครับ ก็ยังไงก็เพื่อนๆก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมกันดูต่อนะครับ ทีนี้ วันนี้ที่ผมจะทำเนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของชิ้นนี้นะครับ ซึ่งชิ้นนี้จะเป็น ชิ้นด้านหน้านะครับ อยู่ด้านหน้าของเป็นเหมือนคานหน้าของเครื่องยนต์ละกันนะครับ ก็ภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า engine cross member หรือว่า engine X member นะครับ ก็เป็นตัวที่อยู่ด้านหน้าของเครื่อง คานเครื่องจะเรียกว่า cross member แต่ว่าคานหน้าเครื่องก็จะเลือกเป็น front เพิ่มคำว่า front เข้าไปนะครับ ทีนี้ ชิ้นนี้มันเป็นของรถ Ford Anglia นะครับ ซึ่ง จากที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยมันก็จะ มีสองข้างแบบนี้นะครับ แต่อีกข้างนึงเนี่ยมันผุจนเราไม่สามารถเอามาใช้ได้แล้ว ซึ่ง มันก็จะเหลือข้างหนึ่งให้เราสามารถทำแพทเทิร์นนะครับ ทีนี้วิธีการเนี่ยเราก็จะต้องดูว่าชิ้นเนี่ยมันต่อกันยังไงนะครับ อันนี้จากที่ผมดูเนี่ยมันก็จะมี2ชิ้นต่อกันนะครับ จากที่เพื่อนๆดูเนี่ยมันก็จะมีคานหน้า1ชิ้นนะครับ แล้วก็แผงหลังอีก1ชิ้น ก็เดี๋ยวมีขั้นตอนในการทำยังไงเนี่ยจากที่ผมได้ศึกษามาเนี่ยก็จะลองเอามาทำให้ดูกันนะครับว่า เริ่มทำยังไงแล้วก็มันจะจบลงได้แบบไหนนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงไปลองทำกันดูแล้วกันนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆที่เพิ่งเคยเข้ามาดูด้วยนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องผม แล้วก็กดกระดิ่งกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็ยังไงก็จะพยายามทำคลิปที่เกี่ยวกับการทำรถการmaintenance ต่างๆเนี่ยพยายามทำออกมา แล้วก็ มีความรู้ประกอบกันไปนะครับ ยังไงผมก็เป็นการนำเสนอที่ อาจจะผิดบ้างถูกบ้างยังไงก็ต้องการคำแนะนำจากเพื่อนๆ แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆช่างทุกท่านนะครับ ยังไงก็แนะนำติชมกันเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวยังไงไปลองทำกันดูครับ อันนี้เราก็มาดูกันใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือจะมีคานหน้าตัวเนี้ยนะครับ ที่เราจะต้องเคาะขึ้นมานะครับ แล้วก็แยกกับตัวชิ้นหลังด้านนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆดูก็จะเห็นตัวตะเข็บที่เขาต้องเชื่อมขึ้นเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ ก็คือเขาก็จะต้องทำการเชื่อมเหมือนกันนะครับ อันนี้เขาก็จะเคาะขึ้นมาเนี่ยครับ จะเห็นเป็น2ตะเข็บชิ้นนี้1ชิ้นนะครับ พับขึ้นมาแล้วก็มาเชื่อมกับด้านหลังอีกทีหนึ่ง ก็เดี๋ยวยังไงไปลองทำกันดูแล้วกันนะครับ
เมื่อผมดูชิ้นเหล็กเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ว่าแต่ละชิ้นเนี่ยมันอยู่ด้วยกันเป็นยังไง ผมก็เอาไปขึ้นเป็นขนาด ในคอมพิวเตอร์อีกทีนึง หลังจากนั้นผมก็มาตัดไม้เพื่อให้ได้ขนาดใกล้เคียงกับตัวแบบกระดาษอีกทีนึงนะครับ ในส่วนของความหนาและขนาดความกว้างความยาวต่างๆนะครับ เราก็เช็คให้ดี เราก็ตัดเตรียมไว้แล้วเดี๋ยวก็ไปตัดตาม pattern อีกทีนึงนะครับ
ครับ หลังจากที่ผมตัดไม้เป็นแผ่นที่ความกว้างเท่ากับตัวแบบที่ทำแล้วนะครับ อันนี้แบบผมก็ขึ้นจาก ตัวคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ปริ้นกระดาษมาต่อกันอีกทีหนึ่ง ความจริงแล้วจะใช้ ในส่วนของ กระดาษแล้วก็ draft จากตัวนี้เลยก็ได้นะครับ ก็คือ ระบายที่ขอบเอา แต่อันนี้ผม draft มาจากรูปอีกทีหนึ่ง แล้วก็เอาตัวกระดาษแบบเนี่ย มาแปะทับกับตัวไม้แบบที่เราตัดที่ความกว้างเท่ากับ มันนะครับ เอามาแล้วก็หลังจากนี้ เราก็จะต้องตัดให้ได้ pattern ตาม กระดาษของแบบนะครับ เราก็จะตัดไปนะครับ ตัดทั้งหมด2ชิ้นนะครับ เพื่อที่จะเราจะเอามาประกบกันนะครับ เพื่อให้เหล็กเนี่ยอยู่ข้างล่างนะครับ ตรงกลาง ของแผ่นบนนะครับ เขาจะเรียกว่าเป็นเหมือนแซนด์วิชละกันนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้นประกบเข้าไปนะครับ แล้วก็ เคาะเหล็กให้มันได้ตามเชฟนะครับ เนื่องจากตัวนี้มันหนานะครับ ช่วงนี้นะครับมันหนาผมก็เลยจะต้องเบิ้ลไม้อีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อให้มันมีความหนาที่เท่ากันหรือใกล้เคียงนะครับ ก็คือ อันนี้เราเบิ้ลไม้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็ตัดเชฟอีกทีหนึ่ง ในขั้นตอนนี้นะครับผมก็จะทำแผ่นแปะหน้านะครับก็คือเดี๋ยวผมจะ ยึดมันไว้ด้วยกันเลย นะครับ เดี๋ยวผมจะได้ตัดทีเดียวพร้อมกันเลย อันนี้ผมก็ยึดทั้ง3ชิ้นไว้ด้วยกันแล้วนะครับอันนี้คือข้างหลังก็คือยิงเป็นไว้ก่อนก็คือยิงเพื่อเวลาจะถอดออกนะครับอันนี้ผมยึด เฉพาะตัวซ้ายกับตัวขวาเพื่อให้มันติดกันเดี๋ยวเราจะได้เลื่อยทีเดียวพร้อมกัน3ชิ้นนะครับจะได้ทีเดียวเลย หลังจากตัดแล้วนะครับผมก็มาขัดต่อ ก็เช็คนิดนึงนะครับว่าตัวไหน มันยังไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับก็ ขัดแต่งทีนึง เพราะว่าเลื่อยจิ๊กซอว์ใบมันจะเอียงนิดนึงนะครับตอนตัด มันก็อาจจะไม่ได้ระดับ เราก็แต่งนิดนึง อันนี้ผมก็ขัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตกแต่งอะไรต่างๆ ให้มันได้เหลี่ยมได้สันได้คมนะครับ แล้วก็ให้ระนาบมันได้ เพราะว่าอย่างที่ผมบอก คือเวลาเราเลื่อยจิ๊กซอว์เนี่ย มันอาจจะเอียงได้ใบมันเอียงนะครับ ทำให้มันไม่ได้ฉากอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ได้ฉากของตัว ชิ้นงานความหนานะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้ก็ถอดแยกออกนะครับ ถอดแยกเสร็จแล้วก็เราไปตัดเหล็กกันนะครับ
หลังจากที่เราตัดไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปผมก็จะไปทำในส่วนของ แบบ เพื่อทำการตัดเหล็กอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงก็เพื่อนๆก็ไปติดตามรับชมเลยแล้วกันนะครับ
ก็อันนี้ผมเตรียมแบบวาดนะครับ ก็เดี๋ยวผมลองวัดให้ดูอีกทีนึง อันนี้ก็คือเสร็จแล้ว ก็คืออย่างนี้ครับ เดี๋ยวเราจะต้องวาดเหล็ก ที่ ได้ขนาดที่เวลาเราตัดทีเดียวเนี่ย มันจะ มีความหนาแล้วก็ปีกตรงนี้ออกมาด้วยนะครับ ทีนี้ตัวนี้ก็คือแบบไม้ที่เราทำ เรียบร้อยแล้ว ก็คือเป็นตัวนี้ ใช่ไหมครับ อันนี้คือแบบไม้เรียบร้อยแล้ว ทีเนี้ยเราจะต้องตัดทีเดียวอ่ะ โดยการที่จะมีปีกตัวนี้ออกมาด้วย ปีกตัวเนี้ยความหนาก็จะอยู่ที่ประมาณ3เซนนะครับ ประมาณ3เซน นะครับ ก็คือ30มิล อันนี้ก็คือแบบที่ผมทำก็คือ เท่าๆกันบวกลบนิดนึงนะครับ แล้วก็เมื่อ3เซนแล้วเนี่ยบวกกับที่ขนาดของความ กว้างตัวปีกนะครับ ก็อีกประมาณ14มิล ทีนี้14บวก30เนี่ย มันก็จะอยู่ที่ประมาณ34มิลนะครับ อันนี้ผมก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวปีกนอก เป็นขนาดปีกนอก ขนาดมันก็จะอยู่ที่ประมาณ44มิล นะครับ ก็ บวกลบนิดนึง เพราะว่าเวลาตอนที่ เวลาเราพับเนี่ยมันงอเนี่ย มันก็อาจจะตัวเลขก็หายไปนิดนึง อันนี้ก็ไม่เป็นไรเราเผื่อไว้ ก็เดี๋ยวยังไง ไปลองวาดดูครับว่ามันเป็นยังไง อันนี้ผมก็จะเริ่มวาดแล้วนะครับ โดยที่เราจะวาดที่แผ่นในก่อน อันนี้ก็คือวาดเท่าแผ่นไม้เลยนะครับ เพราะว่า ชิ้นนี้ เราไม่ได้ตัด นะครับ เป็นแนวพับ ผมก็แยกสี นะครับ เป็นสีน้ำเงิน ทีนี้ มันก็จะมี แนวพับอีกแนวหนึ่งก็คือ3เซนผมก็ใช้เป็นตัวนี้ นะครับวิธีการก็คือผมปักที่ตัวนี้เลย นะครับ แต่ว่าตรงขอบเนี่ยผมเผื่อไว้ ตรงขอบเนี่ยผมเผื่อไว้อยู่แล้ว ก็เดี๋ยวยังไงจะต้องไปตัดออกอยู่ดี นะครับ อันนี้ก็แนวพับเหมือนกัน นะครับที่3เซน นะครับ ส่วนนี้ผมแยกเป็นสีแดงจะได้ชัดเจนหน่อย นะครับก็คือแนวตัด ปึ๊บเราก็วางไปอย่างนี้เลย นี่มันจะตกขอบหน่อยมันยากนิดนึง เพราะผมขี้เกียจตัดแนวยาวนะครับ ก็คือตกขอบไปเลย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมก็ตัดออกมาเป็นเชฟที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ทีนี้เดี๋ยวตรงมุมเนี่ยผมจะทำการผ่าเอาไว้นะครับตามมุมต่างๆเพราะเวลาพับเนี่ยมันจะไปย่นนะครับเราก็จะผ่าไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาตัดอีกทีนึงนะครับจะผ่าประมาณนี้ อันนี้ผมจะคร่าวๆไปก่อนนะครับ อันนี้ผมก็เอาประกบกันแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเราเจาะรูแผ่นเหล็กแล้วก็ตามรูที่เรามาร์กเอาไว้นะครับตอนแรกที่ไม้มันเจาะทะลุถึงกันแล้วทีนี้เดี๋ยวผมก็จะเจาะเหล็กแล้วก็ยึดสกรู อันนี้ผมก็ปากกาจับเหล็กหนีบไว้นะครับ เดี๋ยว ผมทำตะเข็บมันก่อนดีกว่า เพราะว่าเมื่อกี้ตอนแรกที่เราทำเนี่ยมันกลับฝั่งกันนะครับ ก็คือเราขีดด้านหน้าเรายึดอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้เราจะมาทำให้เห็นว่าตะเข็บมันจะอยู่ยังไงอีกทีหนึ่ง เดี๋ยววาดด้วย ตัว แหวนเมื่อกี้นะครับ ที่ผม ทำไป อีกทีหนึ่ง อันนี้ก็ให้เห็น คร่าวๆนะครับว่ามันจะอยู่ท่าไหน ตอนที่พับตะเข็บลงมา ครับก็ จากที่ผมยึดแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงเราก็จะไปลองเคาะกันนะครับ ก็คือชิ้นนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเคาะกัน ก่อนอื่นเดี๋ยวผมก็ใช้ตัวค้อน ใหญ่ๆก่อนนะครับ ค้อนหนักๆก่อนก็อาจจะเป็นค้อน ปอนหน่อยนะครับ ก็คือเคาะลงไปก่อนแล้วค่อยใช้ตัวชุดนี้นะครับ ค่อยๆเก็บงานนะครับ อันนี้ก็คือชุดค้อนเคาะที่ผมซื้อมานะครับ ซื้อมานานแล้วยังไม่เคยได้ใช้เลย มีน้ำซึมมีคราบน้ำนิดนึง ก็เดี๋ยวยังไงจะมาลองเปิดใช้ดู อันนี้ครั้งแรกเลยครับ ไม่เคยใช้เลย นะครับ ก็ข้างในก็ มีประมาณนี้ มีค้อนอยู่3อันนะครับ แล้วก็มี ที่รองเคาะเนี่ยอีกหนึ่งสองสามอีก4อันนะครับ ก็คือ7ชิ้นในชุด ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะไปลองเคาะ งานชิ้นนี้นะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ว่าใช้งาน ได้ เป็นยังไงนะครับ อันนี้ของ คอนโซลนะครับ ก็มีอยู่7ชิ้น Car Body Repair Kit นะครับ ชุดหนึ่งผมซื้อมานานแล้วจำไม่ได้แล้วว่าประมาณ น่าจะประมาณ 2-3,000 หรือเปล่าประมาณเนี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวไปลองใช้ดู ก็เดี๋ยวลองดูครับ อันนี้ผมก็เคาะลงมาให้มัน ชนตัวขอบโต๊ะผมนะครับ ตัวท็อปโต๊ะผม ทีนี้เดี๋ยวผมจะต้องเดินตะเข็บตัวนี้ ก็คือจิกมันลงไปก่อน นะครับ จิกลงมันไปก่อนเพื่อที่มันจะได้พับลงแล้วก็พับไปด้านข้างได้นะครับ เนี่ยนะครับ ก็คือโดยรอบเนี้ย นะครับ เดี๋ยวผมก็จะใช้ตัวสิ่วนะครับ ไล่จิกไปตามแนวก่อนเพื่อเวลาเราพับเนี่ย มันจะได้พับลงไปได้นะครับ เพราะอันนี้มันจะเป็นปีกอีกชั้นหนึ่ง โอเคครับ อันนี้ผมก็ใช้สิ่วนะครับ ไล่ตามแนวแล้ว ถ้าเพื่อนๆเห็นมันจะพับลงมาแล้วนะครับ อันนี้มันพับลงมาแล้ว เดี๋ยวอันนี้ผมจะใช้ตัว ค้อนไฟฟ้านะครับค้อนลมนะครับในการย้ำมันอีกทีนึงนะครับ เป็นสกัดลมก็คือย้ำมันก็จะง่ายขึ้นนะครับ
สำหรับในตอนนี้ผมก็ต้องขออนุญาตจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ หลังจากที่ผมได้ทดลองการขึ้นงานขึ้นรูปงานเคาะแล้วเนี่ย ผมก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างกินแรงพอสมควรเลยสำหรับการใช้ค้อนเหล็ก ซึ่งมีขนาดค่อนข้างหนัก เดี๋ยวผมจะหาอุปกรณ์ใหม่มาช่วยทำให้การเคาะของเราเนี่ยมันง่ายขึ้นนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปของผมด้วยละกันนะครับ ขอบคุณครับ